รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ว้าวนี่บ้านไทรทองหรือเปล่าเนี่ยพี่ต่างพายไปไหน
เนี่ย ไม่ใช่ดอกส้มสีทองนะ
อ๋อ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะพบกับเราสองคนเหมือนเดิมนะคะในรายการ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ
CEO ซี้ปึ๊กค่ะพี่ตังค่ะ
ซี้ปึ๊กครับ น้องเด่นจันทร์ครับ
โอ้
ไม่ใช่คุณผู้ชม
ไม่ใช่แล้ววันนี้หลุดออกมาแล้ว
ผิดคิวนะผิดกันเด้อเพราะว่าเขาเด่นมากเลยของเด่นจันทร์นะเด่นสมชื่อจริงแต่วันนี้ครับ
ใช่
CEO ซี้ปึ๊กวันนี้เราจะพาไปพบกับใครรู้ไหมไอซ์
ใช่คะ
สมาชิกวุฒิสภาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย
ว้าว
คุณสุนันท์สิงห์สมบุญนะมีบทบาทมากในเรื่องของภาคการเกษตร
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า เป็นมิตรกับคนเนี่ยมากมายแล้วก็มีคนรักมากมายห้อมล้อมเยอะแยะเลยนะ
โอ้โหพูดอย่างนี้แล้วเนี่ย
เป็นบุคลิกภาพน่าเชื่อถือ
อยาก อยากอยู่ใกล้แล้วล่ะนะ
อย่างนั้นเราไปกันเลยนะ
คนจะใจดีน่าดูงั้นไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ นี่ไงแล้วสวสุนันท์ไง
เอาดี
พี่แนนโอ้ happy to see you โอ
ปังสวัสดี ขอบคุณมากเล้ยนะ
คิดถึงมากเลยนี่คิดถึงมากแล้ววันนี้ผมพาน้องคนสวยมาให้พี่รู้จักด้วย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้โอ้
สวัสดีค่
น้อง
รู้
ะ
นะพี่นะน้อง
จักเปล่ารู้จักเปล่า
เนี่ยคุณรู้สึกว่าจะเล่นหนังช่องสามอะไรดอกส้มสีทองเพิ่งจบเมื่อเร็วๆนี้
ใช่เลยเด่นจันทร์
เล่นบทได้ดีมากแล้วก็คอยจะช่วยเหลือนางเอกอะไรโอ้ชอบประทับใจมาก
เหรอ โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
ไปเชิญข้างในเชิญข้างในค่ะเชิญเชิญเชิญ
เชิญ ครับ เชิญครับพี่
เชิญค่ะ
ขออนุญาตนะคะโอ้โ
โอ้โห
ค่ะเชิญค่ะ
ห
พี่ นี่อะไรกันเนี่ย
ขอพูดถึงงาช้างนี่หน่อยได้ไหมคะเนี่ยทำไมใหญ่ขนาดนี้คะเนี่ย
นี่อะไรกันเนี่ย โอ้โหสูงมากเลย
ค่ะ
นี่ช้างต้องอายุเป็นร้อยปีนะเนี่ย
แล้วว่าอาจจะกว่านะเพราะช้างนี่อายุนี่จริงๆนี่ก็หลายร้อยปีเหมือนกันนะ
โอ้โห
อย่างอันนี้
อ๋อ
ยาวมีมานานหรือยังคะ
คือนั้นเกิดมาเนี่ยก็มีมาแล้ว
อ๋อนึกว่าตั้งแต่
ตั้งแต
ก็ใน
สมัยคุณ
่
ยุคนั้นได้สมัยคุณพ่อแล้วก่อนคุณพ่อเราไม่ทราบว่าคุณพ่อ
พ่อ ไม่จะบอกจริงก็เห็นมาตั้งแต่เกิด
ชายเกิดมาก็เห็นแล้วค่ะ
ประมาณ
โอ้แต่แบบตัวมังกรอะไรอย่างเงี้ยดู
ก็เก็บมา มีเนี่ยเห็นไหมลูกกิ้งมีอะไรมีลูกกิ้งกิ้งด้วย
มีลูกอยู่ข้างในด้วย
<laughs> แล้วโต๊ะมุกพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นตะปูอะไรมาตอกเข้าใจว่าเขาจะทำแบบลิ่มแล้วตอกแล้วเขาก็จะมีอะไร ซีลของเขาไว้เลยท่าน
มันเป็น
งั้นถือว่าวันนี้โชคดีละกันที่ได้มานั่งกับอีหมู
มานั่งโต๊ะมุกก็เลยรู้สึกว่า
เย็นลมสบายใจ
เรารู้สึกว่า
ค่ะ
สยบหน่อยบ้านพี่ก็อยู่ในละแวกที่เรียกว่าร่มรื่นมากเลย
ก็จะว่าไปจริงๆก็ใจกลางเมือง
อ่า
ค่ะมีความร่มเย็นมากเพราะว่าพอดีสะพานเนี่ยเป็นสะพาน ที่มีพระนามาภิไธยของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะคะที่ว่าเขียนว่าสะพานภูมิพล1 สะพานภูมิพล2เนี่ยมีความสุขอยู่แล้วเราเนี่ยเป็นสิริมงคลกับตัวเราแล้วก็
ครับ ครับ แน่นอนที่สุด
คนที่อยู่ ในแถบบริเวณนี้ทุกท่าน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นตระกูลเก่าที่คนรู้จักสิงห์สมบูรณ์นี่เป็นตระกูลเก่าแก่นาน แล้วก็อยู่ในแวดวงธุรกิจด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถือเป็นตระกูลที่มีความมั่นคง ผมก็ถือว่าผมโชคดีได้พี่เป็นเพื่อนนะ
โอ้เช่นกัน
ว่าจะขอดูรอบบ้านได้ไหม
ได้ค่ะเชิญเชิญเลยค่ะ
ไอ้ก็อยากดูแล้วพี่ไม่ใช่ผมนะ
นะคะ
เชิญเลยค่ะ
นี่ก็เป็นมุกเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่นี่เป็นของสะสมเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็แบบสมัยเดียวกันนะคะ
มันไม่ใช่รถ
สมัยก่อนถ้าจะมีพวกชุดเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องทำกันยังไงคะถึงได้
โอ้โห ก็เป็นความเป็นตระกูลเก่าที่แน่นอน
ต้องเป็นตระกูลเก่าใช่ไหมคะถึงจะได้
คืออาจจะอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะฮะคิดว่าเพราะว่าพอดีคุณพ่อก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังเพราะว่ามันเกิดออกมาปุ๊บมันก็เห็นมี
เห็นหมดแล้ว
มีอยู่แล้ว
มาพวกนี้ตามมาอยู่แล้วค่ะ
นี่
โอ้โห
ไงสระว่ายน้ำ
พี่ ผมทึ่งกับเขาอ่ะ เขารู้จักสระน้ำเร็วกว่าผมอีก
ทำตัวเหมือนเจ้าของบ้านเลย
สระน้ำนี่ก็สร้างมาตั้งแต่บ้านที่ปลูกมาแล้วค่ะตั้งแต่สมัยคุณพ่อ
เหรอ
อ๋ออย่างนี้ก็ดีเลยค่ะ
อีกอย่างน้ำนี่อาจจะเป็นแบบที่คุณพ่อให้มีเนี่ยอาจจะเกี่ยวเรื่องของฮวงจุ้ยเพราะว่ามีน้ำเนี่ยมันเดิมมันจะทำให้ชีวิตเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่มันร่มเย็นแล้วก็
หมุนเวียนหมุนเวียน
หมุนเวียนไปเรื่อยๆ
หมุนเวียน
หมุนเวียน
พูดถึงบ้านร่มรื่นมากต้นไม้ใหญ่มากๆอย่างนี้ข้างๆบ้านก็ได้แบบว่า
เออ เออ เอ้ยนี่ทางข้างบ้านที่เป็นใครพี่
ต้นไม้จากพี่ด้วยแล้วเนี่ยบังแดด
ไม่อันนี้ ข้างบ้านนี่เป็นของพี่ชายคนที่สองพี่ชู
เออเออ
ในบ้านหลังนี้เนี่ยความเป็นมาคือว่าที่บ้านหลังนี้เป็นของส่วนกลางพี่น้องทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ร่วมกันและเสร็จแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็
ครับ เออ ครับ ครับ
มีการสั่งว่าให้แบ่งเลยที่จริงๆใน
อ่า
compound เนี่ยก็ 20 กว่าไร่
อ๋อจริง
เอาเป็นใน compound เดียวกัน20กว่าไร่
compound 20 ไร่จริงๆนะถนนด้านนี้เนี่ยถนนเนี่ยที่ตัดมาเนี่ยโดนไป2
แล้วก็แบ่งให้ลูกๆทุกคนเลย
ไร่ซึ่งเราก็ต้องยอมเพราะว่าเพื่อความ
อ่า
ๆความสะดวก
สะดวกของ
ใช่ใช่
สบาย
ประชาชนแล้วก็ตรงนี้มีการ
ใช่เพื่อส่วนรวม อ่า
ตัดมาประมาณคนละ2 ไร่ครึ่งกว่าๆแล้วก็
อ่า
จับฉลากกัน6 ทั้งหมดเป็น 6 ผืนว่าใครจับว่าใครจะได้แปลงไหนตรงไหนจุดพอดีพี่ชูได้ตรงนี้
อ๋อ ว่าใครจะได้ตรงไหน อ๋อ โอ้โห
ของเขาก็ปลูกเต็มที่เลย 2 ไร่ครึ่ง
อ๋อมีพี่น้องทั้งหมดหก
7 คนค่ะ7 คนค่ะพอดี
คนใช่ไหมอ๋อเจ็ดเหรอคะ
นี่ไง
อันนี้สุดท้ายก็มาอยู่กันในตรงนี้
อ๋อ อ๋อ20 ไร่นี่แบ่งกันลูกทุกคนอยู่
ค่ะ 20
เออ
ใกล้กันหมดเลย
กว่าไร่ค่ะ
โอ้โหพี่นันบอกว่าเดี๋ยวจะพาไอซ์กับพี่ไปกินอาหารที่สวยร้านอยู่ติดกันเลย
อ๋อ
หน้าบ้านเอง
ชอบป่ะร้านสวย
ชอบค่ะ
พี่ไม่ได้โฆษณานะแต่ร้านนี้เขามีชื่อมาก
ค่ะ มีชื่อค่ะ
อืมก็
และข้อสำคัญเนี่ยเพราะว่าก่อนจะไปกินอาหารเนี่ยต้องบอกพี่นันนี่พี่นันบอกนิดนึง
ค่ะ
ยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมเลยว่า ต้นตระกูลเนี่ยทำอะไรมาถึงมายิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย
อ๋อจะว่าไป
เออ
เท่าที่นันรู้ประวัตินันนี่ก็คือเป็น รุ่นที่4แล้วค่ะเพราะว่าจะมีปู่ของปู่เนี่ย
อ่า ครับ
มาจากเมืองจีนแล้วก็มาแต่งกับ คุณย่าทวดซึ่งเป็นคนไทยแท้เพราะงั้นนันนี่ก็คือ
ครับ ครับ
half Chinese half Thai
ค่ะ
แล้วธุรกิจของครอบครัวหลักๆนี่ทราบว่ามันเยอะแยะมากหมด
ก็เราก็ต้อง คือ หลักๆเนี่ยคือสมัยก่อนคุณพ่อเนี่ยจะทำพวกเดินเรือแล้วก็ทำธุรกิจขุดทรายค่ะ
อืม ครับ
โอ้โห
ส่วนของนันเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งในธุรกิจในครอบครัวอะไรก็ตามคือแบบไม่ค่อยอยากจะไปชอบทำในครอบครัวเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปโตข้างนอกเพราะโตข้างนอกเนี่ยเราไปรู้ทุกอย่างตั้งแต่เบสิกทุกอย่างเพราะว่าการที่เราเติบโตในครอบครัวเนี่ยทำให้เราไม่กว้างวิสัย
ค่ะ
ครับ
ทัศน์จะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกันที่ว่าเราไปเรียนที่องค์กรอื่น
โอ้โห อันนี้
นั่น
ที่
เป็นวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆ
ก็
มี
เลยนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมพอได้รู้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะ
อืม ครับ
เกี่ยวกับคุณสุนันท์
ครับ
รับรองค่ะว่าช่วงหน้าเนี่ยได้คุยกันแบบยาวๆแน่นอน เราจะรับประทานอาหารไปแล้วก็คุยกันไปแบบ
แล้วก็คุยกัน
สบายๆนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ผมและไอซ์ก็หิวแล้วครับ
ค่ะงั้นติดตามได้ในช่วงหน้านะคะกับรายการ
ดีค่ะเชิญค่ะ
CEO ซี้ปึ๊กค่ะ
COC เปิดครับ
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ในร้านอาหารใกล้ๆบ้านของคุณสุนันท์นั่นเองนะคะ
ครับเพราะว่าเท่าที่รู้เนี่ยพี่สุนันท์ สิงห์สมบุญเนี่ยมีกิจกรรมสาธารณกุศลมากมายแล้วก็ไปเรียนทุกสถาบันชั้นสูงแทบจะกวาดหมดเลยใช่ไหมพี่
ก็ยังไม่
ล่าสุดได้ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้วยที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับเป็นไง
ค่ะค่ะก็ได้รับพระกรุณาธิคุณ
ครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ทางบ้านเราเนี่ยจะถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ก็จริงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตไปหมดแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนเด็กๆคุณแม่เนี่ยมองการไกลเพราะว่าต้องการอยากให้ไปเรียนเมืองนอกอย่างเราจะได้ภาษาก็ไปกันตอนนั้นไปอายุประมาณ
อ่า อ่า
16-17 ปีหลังจากที่พอกลับมาแล้วเนี่ยคุณพ่อก็เลยบอกว่าให้มาศึกษากับบริษัท Continental
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้ปิดไปแล้วต้องประมาณ
อ่า
20 กว่าปีแล้วเด็กก็เข้ามาทำงานตอนนั้นน่าจะอายุสัก 18-19 ก็ฝรั่งก็เรียกมา
ครับ อ่า
train งานก็โอ้มันใช้เราทำงานจนตั้งแต่ไปซีล็อกไปชงกาแฟไปอะไรไปอันนี้ดีฝรั่งเนี่ยวิธีการสอนเนี่ยมุมมอง
ค่ะ
เรียกว่าเป็น general base เบื้องต้นเลย
เขาดี เป็น general way และอันนี้เป็นเรื่องที่ดีอย่าไปคิดว่าเรามาจากครอบครัวที่ดีแล้วเราไปทำแบบนี้เป็นถือว่างานไม่ดีไม่ใช่นะคะเป็นเรื่องที่ดีถึงเวลาเขาจะ
อ่า ไม่ได้ อ่า อ่า ครับ
train เราเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีวิธีการเลยว่าให้เราเนี่ยเป็นตัวตัวเองหัดมองตลาดมองวิสัยทัศน์มองอะไรที่กว้างๆไม่ใช่ว่าเรามองอะไรที่แคบๆองศาแคบนี้ไม่ได้เพราะฝรั่งจะมีการ
เอออืมอืม ครับ ครับ อืม
ดิฉันที่แบบใจ
well educated ที่ดีและเขาก็ไม่เคย
เออเขาจะ
train ผู้ชายแล้วเราก็
เออ
เป็นผู้หญิงคนแรกที่ว่าเขา train เราขึ้นมา
เออ
พอ train มาปุ๊บเราก็เริ่มหัด trade แล้วตลาด future เป็นยังไงอะไรเพราะงั้นการที่เข้าไปทำในบริษัทฝรั่งเนี่ยมันเราจะค้าข้าวโพดหรือจะค้าตัวสินค้าใดเนี่ยมันก็เหมือนกันใน concept เพราะว่าสัญญาเนี่ยจะเหมือนกัน
เออ อืม ครับ
การที่จะคิด ผลผลิตข้าวโพดเนี่ยออกมาเนี่ยว่าจะได้สักเท่าไหร่เนี่ย เราสามารถคิดโดยใช้ precipitation ก็คือปริมาณน้ำฝนที่ออกมาเนี่ยจะคำนวณได้
เออ ครับ
หลังจากนั้นเขาสอนตรงนี้เราอ๋อถึงได้เป็นอย่างนี้เพราะงั้นตอนนั้นก็เป็นการเริ่มอัปเกรดของเราในการไต่เพดานบินที่จะขึ้นมาในระดับนี้
ครับ
จนกระทั่งเดนก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการของบริษัทคอนติเนนตัลแต่ว่าก็ไม่ใช่นั่งอยู่ออฟฟิศนะเรายังต้องมีภาระหน้าที่ว่าช่วง
อ่า
weekend เนี่ย ไปตรวจโกดังเป็นยังไงสินค้าการลงได้มาตรฐานไหมมีผู้ตรวจสอบมีอะไรคุยกับพวกพ่อค้าคนกลาง
ครับ ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยบริษัทคอนติเนนตัลเนี่ยก็ได้ปิดลงพอหลังจากนั้นมาปุ๊บก็เลยมีเพื่อนที่ร่วมงานกันเนี่ยเป็นฝรั่งเขาก็เห็นว่าเราเนี่ย ทำการค้าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะค้าอย่างเดียวนะเราจะต้องรู้จักผู้คนแล้วก็บารมีด้วยเพราะงั้นบารมีเนี่ยจะทำให้อย่างเหมือนกับ
อืม เออ เออ
charisma ที่ได้เรียนตั้งแต่ต้นเพราะว่า
เออ ภาวะผู้นำอืม
ภาวะผู้นำหรือความทำให้คนเนี่ยเกรงใจอะไรเนี่ยเพราะงั้น
อืม ครับ
ไม่ว่าราคาสินค้าเกษตรจะมีความพลิกล็อกราคาขึ้นเนี่ย
อืม
เขาจะเกรงใจเราเขาก็จะไม่มีการเบี้ยว
อืม อืม
ก็มาช่วยเขาดูแลในเรื่องข้าวนะฮะก็หลายปีพอสมควร10
ครับ
กว่าปี
ครับ
ก็ทำให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าเราก็ดีลกับผู้ที่ขายใหญ่ๆในประเทศไทย
อ่าฮะ
ก็ทำให้ข้าวไทยเนี่ยเป็น พืชไร่ที่ว่าผลิตมากในเรื่องข้าวสำหรับเราเองใช้ภายในแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีส่งออกต่างประเทศซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ส่งออกมาก็เป็นเบอร์หนึ่งมาช้านานและเป็น10 กว่าปีค่ะนะฮะ
ครับ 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 อ่า แล้วระหว่างงานเนี่ยและกิจกรรมสาธารณกุศลตรงนี้เราเอาเวลาไปสอดแทรกใหญ่และเรียนอีกสถาบันชั้นสูงต่างๆที่จบมาเนี่ย
คืออันนี้เนี่ยนำเป็นคนที่ว่ามี discipline ที่ดีคือเราบริหารจัดการคือไอ้เรื่องเรียนก็เรื่องเรียนก็เนี่ยคิดดูพี่ตังขนาดที่ว่าทำงานกับฝรั่งปุ๊บ
อ่า ครับ
เราก็เอาเวลาช่วงตอนเย็นเนี่ยเราไปเรียนเอาปริญญาตรีปริญญาโทมาตั้ง2ใบแล้วก็ตอนนี้ก็ยังได้ดุษฎีกิตติมศักดิ์มา1ใบ
อ่า อ่า
การได้เข้ามาเรียนในสถาบันอันทรงเกียรติคือสถาบันวปอคือ
ครับ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
อันนี้ก็จบแล้ว
จบแล้วเรียน
วิทยาลัยตลาดทุนก็ถือว่าโอ้โหเป็นท็อปสุดๆเลย
ตั้งแต่รุ่น 4616 เดี๋ยวนะพี่ตังวปอเนี่ยนำ3ใบนะคะไม่ใช่ใบหนึ่งของพี่ตัง
ครับ อ่า อ่า
นำได้ทั้ง3ใบคือวปอรุ่น4616แล้วก็มีวปอการจัดการและวปอความมั่นคงสูงสุดซึ่งรุ่นหนึ่งเนี่ยจบเมื่อปีที่แล้วแล้วพี่ตังเนี่ยเป็นศิษย์น้องรุ่นที่
อ่า ครับ ความมั่นคงชั้นสูง ผมก็เป็นรุ่นน้องพี่
อ๋อเป็นรุ่นน้อง
2 ค่ะ
<laughs>
แล้วก็
โหนี่ เรียนเยอะมากๆเลยนะคะ
พระปกเกล้านี่นั่นก็ได้มา2ใบคืออันประกาศนียบัตรชั้นสูงซึ่งว่าสามารถถามว่าเข้ายากไหมเข้ายากเพราะ2ใบเนี่ยเราเรียนไม่เสียเงินเพราะสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยมีหลายหลักสูตรเนี่ย
อ่า เออ
ก็เสียเงินแต่เรามีความรู้สึกไม่มีความภูมิใจ
เออ เออ
แล้วที่ไม่ต้องเสียเงินนี่คือเป็นยังไง
นั่นไปสมัคร
ก็เลยสุดเลย
คือเนี่ยค่ะคือเขาเรียกว่าปปลก็คือการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารชั้นสูงซึ่งจะมีนักการเมืองสสสว
คือ
ค่ะ
เอกชนจากทุกๆค่ายเนี่ยเขาจะคัดสรรเข้ามาพอดีมีหลักสูตรหนึ่งคือ4สคือหลักสูตรการเสริมสร้างสังคมสันติสุขเนี่ยซึ่งเปิดมาเนี่ยมันก็ถูกไปเป็น
เออ
waiting list สำรองตัวนั้นพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งลาออกไปก็เลยเราก็เลยได้ถูกคลิกขึ้นมาได้เรียนแล้วมันก็ได้รับเลือกเป็นประธานรุ่นเป็น
โอ้
อ่า
ผู้หญิงคนแรกที่ได้เป็นประธานรุ่นซึ่ง
โห
เออ
มีพี่ตังเนี่ยให้การสนับสนุนทุกอย่างแล้วก็เรียนมาด้วยกัน
ผมเป็นศิษย์ร่วมจัดร่วมรุ่น
แล้วก็สิ่งที่มุ่งหวังต่อไปก็คือ
เออ
บยศ
ว่ายุติธรรมชั้นสูง
บริหารการส่วนชั้นสูง
นี่กี่ใบ
ของสารยุติธรรม
อันนี้ก็คือ
แล้วคะต้องขอแอบนะคะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรียนไม่รู้จบเลย
อันนี้ ก็ติดไว้เต็มบ้านเนี่ย เรียนไม่รู้จบ
แสดงว่าเป็นคนรักในการเรียน
อืม อืม
ค่ะ
มากๆถ้างั้นขอถามหน่อยดีกว่าว่า เข้ามาทำงานสวได้ยังไงคะ
เออ
คือนี่แค่พอดีมีการประกาศหาสว
สรรหาใช่ไหมครับ
สรรหาเนี่ย สรรหานะคะแล้วเข้าใจว่าทั้งหมด73ที่ มันก็เลย สมัครเข้าไปคือในภาคเอกชนเพราะช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นนายกสมาคมพ่อค้าข้าวโพดและพืชพันธุ์ไทย
อืม อืม
นั่นก็ถือว่าอย่างน้อยเรามี caliber ของเราว่าไปตรงนี้แต่ว่าก็ทำรีซูเม่รายละเอียดต่างๆทุกอย่างกี่หลักสูตรทำอะไรสังคมอะไรกรอกทุกอย่างแอปพลิเคชันตามที่เขา
อืม
require ผิดอะไรก็ไม่ได้ต้องตรวจต้องเอกสารต้อง
อืม
complete เสร็จมันก็ไปยื่นเสร็จแล้วก็
ครับ ครับ
ในที่สุดก็พอถึงวันประกาศก็โชคดีที่ได้รับการ
คัดเลือก
คัดเลือกเข้ามาค่ะ
อย่างนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิง
ภาคเอกชน
เก่งและแกร่งด้วยนะคะแล้วทำงานอย่างเงี้ยแล้ว
ไม่เก่ง เรียกว่า
ไหนยังได้เป็นประธานรุ่นอีกแสดงว่าต้องมี
อืม ประสบความสำเร็จใน แทบจะทุกด้านเลยหรอ
ใช่ค่ะงานเยอะ
แก
จัดลง
มากไหนจะเรียนไหนจะเป็นสวอีกแล้วนายกสมาคมข้าวเตรียมเป็น
ตอนนี้ไม่ใช่นายก
ตอนนี้
ข้าวโพดเนี่ย
ข้าวค่ะนายกข้าวโพดแต่ตอนนี้เนี่ยนันให้ลาออกแล้วเพราะ
ต้องลาออก
ค่ะ
ว่าตรงนี้เดี๋ยวมันจะมาซับซ้อนงานจะยุ่งนะก็เลยมัน3
อ๋อ
อยากให้มันชัดเจน
สมัยแล้วอ่ะ
ค่ะ
โปร่งใส
ชัดเจนแล้วก็ตอนนี้ถือว่าเขาตั้งให้เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ซึ่งเป็น
ไม่มีเรื่องของ อืม
ประวัติอันทรงเกียรติมากนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีประมาณ4ท่านตั้งแต่50 ปีของสมาคมที่ก่อตั้งมาเป็นผู้หญิงคนแรกด้วย
ครับ ครับ อืม อืม
นั่นสิดูเป็นผู้หญิงเก่งมากๆเลยไหนจะแบบได้อยู่ในตำแหน่งที่แบบเป็นผู้นำทั้งนั้นเลย
อืม ใช่
ใช่พี่ตังบอกว่าก่อนมาเนี่ยได้บอกดุหรือเปล่าพี่ตังบอกว่าใจดีมากแล้วชอบแบบว่าทำเพื่อสาธารณประโยชน์แบบหลายอย่างเลย
อ่า
ค่ะ
ทำอะไรบ้างคะ
มันก็อย่างเงี้ยว่าพอดี อย่างโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ดีเพราะตอนนี้
ค่ะ
อืม
เขามีตึกอะไรที่กำลังก่อสร้างใหม่แล้วก็ต้องการให้คนไปบริจาคเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนถ้าใครมีจิตศรัทธาเพราะทุกคนเนี่ยจะมาใช้บริการโรงพยาบาลแต่ว่าไม่มีใครเนี่ยจะระลึกถึงบางทีนั้นก็จำได้ว่าเคยบริจาคไปห้องหนึ่งก็ขึ้นชื่อป้ายในชื่อของเราเองแต่ไม่ได้อยากไปใช้บริการนะคะเรื่องพวกนี้
อืม ครับ ครับ
ค่ะไม่มีใครอยากเข้านะคะ
ขอไม่ไปเลย ไม่อยากเข้าก็ทำอะไรได้ให้กับสังคมอย่างมีน้ำท่วมมีอะไรเราก็จะเอาข้าวไปบริจาคเอาผ้าห่มถ้าที่ไหนมีอากาศหนาวหรือว่าอะไรนั่นจะเป็นคนที่ทำบุญอยู่ตลอดเวลา
อืม
ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแต่ไม่เคยหวังว่าจะต้องเอาบุญเนี่ยมาตอบแทนเพราะเราถือว่าเรามีทุกวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นกุศลตั้งแต่ชาติที่แล้วมานะฮะแล้วก็
อืม ไม่หวังผลตอบแทนอืม อืม ครับ
ปัจจุบันชาตินี้เราควรจะทำไปเรื่อยๆเหมือนกับเป็นการสะสมไมเลจไปเรื่อยๆมาเสริมเราไปเรื่อยๆ
อืม ก็เดี๋ยวต้องต่อบุญตลอดอืม
ต่อบุญไปเรื่อยๆฮะคนไทยเราเนี่ยรักใคร่กัน
อืม
มีอะไรก็จะช่วยกันแบ่งปันทรัพยากรกันและทำอะไรให้ประเทศชาติเพราะอย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ยเราต้อง
ครับ ครับ
ช่วยสังคมประเทศชาติและอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเราต้องเทิดทูนท่านไว้นะคะอันนี้
อืม ครับ
ถ้าคนไทย
มัน
อันนี้เป็น
ไม่ช่วยไทยแล้วใครจะช่วยกันเองใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลเป็นความรู้สึกที่ดีและเป็นควรสิ่งที่คนไทยควรจะอยู่ในสายเลือดของคนไทยทุกคนแม้วันนี้ต้องขอบคุณพี่นันเป็นอย่างยิ่งครับพี่นันครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ท่านสมาชิกวุฒิสภาและก็ขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งที่ทรงเกียรติอันนี้ด้วยครับ
ค่ะกราบขอบคุณค่ะค่ะ
ฝากด้วย ครับ
และสำหรับอาทิตย์หน้านะคะจะเป็น CEO ท่านไหนเนี่ยห้ามพลาดค่ะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ CEO ซี้ปึ๊กค่ะสวัสดีค่ะ
พี่โอซีครับ พี่ครับ นะครับ สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ค่ะปัจจัยความสำเร็จของเดียนนะคะเดียนคิดว่า ความเป็นภาวะผู้นำเนี่ยก็คือคาริสมาเนี่ยเป็น ปัจจัยที่สำคัญนะคะเพราะว่าคาริสมาเนี่ยถ้าคุณมีภาวะผู้นำปุ๊บแล้วก็สามารถที่จะ พูดยังไงให้ในกลุ่มพวกเราเนี่ยได้เข้าใจกันได้เนี่ยเขาก็จะให้ความร่วมมือกับเราเพราะงั้นในเมื่อเขามารวมตัวกับเราแล้วเนี่ยก็คือการ synergy ก็คือการผนึกกำลังขึ้นไปเพราะงั้นถ้าผนึกกำลังเข้ามาด้วยกันแล้วเนี่ยก็จะทำให้องค์กรเนี่ยไปบรรลุ เป้าหมายตามที่เราได้วางไว้นะคะไอ้ตรงเนี้ย ทำไปแล้วทำแล้วไม่ใช่ว่าทำไปเลยทำแล้วก็ต้องให้ทันต่อเวลาแล้วก็เวลาที่เหมาะสมด้วยถ้าเราทำอะไรไม่ได้ทันเวลาเนี่ยมันก็จะเสียโอกาสบางทีมาแต่ว่าเวลาไม่ได้ก็ไม่สำเร็จเพราะงั้น just in time กับโอกาสเนี่ยเราจะต้องให้มาแมทกันด้วยแล้วก็อีกทีเราก็ต้องผนึกความคาริสมาเข้าไปสร้างทีมอะไรตรงเนี้ยจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยขององค์กรเราเนี่ยประสบความสำเร็จค่ะ
อาทิตย์นี้เราจะพาเนจิและคุณผู้ชมไปพบกับท่านอธิการบดีนิด้าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์คนปัจจุบันศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์ครับ
เข้ามาที่นิด้าอาจจะยากหน่อย แต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วเราก็ตั้งใจจริงๆนะฮะก็ส่วนใหญ่สำเร็จฮะเราอาจจะกล่าวได้ว่า 90% นะที่เราคัดเลือกให้เข้ามาเรียนแล้วก็จะสำเร็จการศึกษาเราต้องยอมรับนะว่าต้องมุ่งมั่นจริงๆครับ
อาคารนวมินทราธิราชเป็นพระนามพระราชทาน แล้วก็อันนี้คือตึกอำนวยการ ที่เราเรียกว่าอาคารนราธิปพงศ์ประพันธ์และอีก2 เดือนจะเสร็จนะฮะได้รับเงินบริจาคจาก นักศึกษาเก่าคณะรัฐประศาสตร์ 2 ล้านบาท
เลย โอ้
เนี่ย2 ล้านบาทเอามาทำ
โอ้โหมาสวยเลยอ่ะ
นะครับ
โอ้ยมันเหมือนสวนน้ำตกนะคะ <chuckles>
นะซึ่ง ใช่ใช่